สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แอนอาบน้ำก่อนนะ
เอ๊ะ
อาบน้ำก่อน
ลุกขึ้นลุกขึ้นโชว์ลุกขึ้นโชว์ ลุกขึ้นครับ
ตาก็จ้องแลมอง
เพราะในคลองมีหอยปูปลาผุดผุด มันเห็ดเอียง
บ่ได้ว่าแล้ว
เกี่ยวหันมามานี่ FC ตรงนี้
หาลุง
ลุกขึ้นครับ ยังไงลุงมาแล้ว ลุงมาแล้วไปหาลุงไปหาลุงดูไป
อ่ะยังไหม มาหาลูกเร็ว มาย่างซ่าย่างซ่าย่างเร็วเร็วสิลูก เลี้ยวหนีเสย เลี้ยวหนีเสย
ว่าเอ็น
นาริตาเปิดเทอมวันที่8วันที่8สิงหาค่ะ
เลี้ยวหนีเสย
เปิดเทอมวันที่8สิงหานะคะ พี่น้องเบิ้งแน่นอนค่ะนะเบิ้งเบิ้งเรียบโตเกียวด้วยเบิ้ง
เอ็นอาบน้ำก่อนนะ
อัน หยอกกันอยู่ดีๆก็เอามาขวดปาก
อาบน้ำก่อนนะ
ฝันเสย ฝันเสย ฝันย่างไหม
ลูกเอาสายชาร์จออกหน่อย เอ็นอาบน้ำก่อนนะลูก
ทวนทวน ทวน
ย่างเก่งไงไม่ให้อุ้มได้ย่างเลี้ยวหนีเสย เปิดคนย่างไปน้ำผาคนกันสิ มันจะไปหาใหญ่ มันจะไปหาใหญ่
พี่หลับครับพี่หลับ
เองว่าเด็กเต้นด้วยลูก
อาบน้ำก่อนนะ
พี่น้องเบิ่งต้มอึ่งลุงเคน ต้มอึ่งแต่ว่าเมื่อคืน บุกพี่นะลุง
ตายเอ้ย สบายได้เลยลูก
เบิ่งพี่นี่แต่
เออนี่แต่ใหญ่ได้ลูกเด้อใหญ่นอนอยู่เด้อใหญ่นอนอยู่เด้อ พี่นอนอยู่ มันจะปลุกใหญ่เอา พี่นอนอยู่ลูก โตเกียวพี่นอนอยู่ ไปหาป้าเอามานอนเอออย่านอนน้ำใหญ่
อืม
เออนอนเด้อนอนเด้อเด้อ
จูพี่จูพี่
ไอ้ตีแม่มันเด้อนอนไหนล่ะเด้อ เอา พี่นอนอยู่ แค่ตัวเกียวคืองามแต่ว่า
กล้องป้าเป็นมืดมืดมืดอยู่ติค่ะ มืดอยู่บ่ลุง
แค่เดี๋ยว มันเดี๋ยวเบิ่งมันสิโห
คือจังบ่มืดนะ
มันมั่วฝนบ่ ให้ไปดูหน่อยลูกไปให้พี่นอนเด้อ อย่าเพิ่งกวนพี่เด้อ
เสร็จก่อน กล้องป้ามืดบ่
เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นเด้อครับ
ไหนใครจะจุบลุงจุบลุงสิ จุบแก้มลุงกัน จุบลุงก่อนเร็วๆจุบลุงกัน จุบลุงจุบลุง
เอายึด
เอาจุบลุงจุบลุง
เยอะเอาย่างแล้วเอาย่างแล้วไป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  ไปไปไป เอาลุกขึ้นลุกลุกขึ้น ลุกขึ้นเอา ไม่ใช่เหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เพิ่นเอามาใส่หัวคนโทรศัพท์
สวัสดี1,000 ท่านค่ะ คุณคืออะไรเรากินน้ำกันหิวแล้วคืออะไรข้าวนะ
ตาขึ้นนอนหลับดีเลย
เรื่องรีตาพี่น้อง พี่เอาไหนลุงลุงหายลุงหายแล้ว
โตเกียว มาเด้อมาเด้อมาหาลูกเด้อ เออ
อุ๊ยพี่ตื่นแล้ว ตะ ใครจะจุ๊บพี่ใครจะจุ๊บพี่ครับใครจะจุ๊บพี่ลิตาครับผม
หอมแก้มพี่เหรอ
พี่ตื่นแล้วนะ จุ๊บพี่ก่อน พี่รอให้จุ๊บอยู่นะลูกเกียว ขึ้นนางทาทางให้เจ้านะฮะเป็นบ่าวของเจ้าเนาะจุ๊บพี่จุ๊บพี่ จุ๊บพี่ก่อนจุ๊บพี่ จุ๊บพี่ก่อนครับ จุ๊บพี่เร็วจุ๊บพี่จุ๊บพี่ โตเกียวเป็นวาวไว้ไว้ นั่งเฮ็ดเจินเหินอยู่ยาว เอาอีให้นางบานเนี่ย จุ๊บพี่ก่อน จุ๊บพี่ลิตาก่อนครับจุ๊บพี่จุ๊บพี่ จุ๊บพี่จุ๊บพี่ จุ๊บพี่ จุ๊บพี่ จุ๊บพี่จุ๊บพี่จุ๊บพี่ จุ๊บแก้มพี่ เอา จุ๊บพี่ก่อน จุ๊บพี่ก่อน อ่ะพี่จุ๊บน้องก็ได้
แล้วพี่ตื่นครับ
ทำไมเวกัน
หืม
นี้เวกันไม่จุ๊บหนูนะ
เอาโตเกียวจุ๊บพี่สิลูก พี่รอให้จุ๊บทำไมจุ๊บพี่ล่ะ จุ๊บพี่ก่อนครับ
แต่ว่าเวกันไม่มา หนูคิดถึงเบกันน่ะ
อะไรนะลูก
เบกันเป็นเพื่อนหนูอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเบกาก็มาเล่นด้วยพรุ่งนี้ค่ะวันเสาร์ค่ะ ขอควายเข้านา ขอละครังเข้าฟ้า เฮ้ยให้กุญแจข่อยเอามาไว้
แม่จ๋า
จ้าลูก
พี่กินกลับแล้วเหรอ
เอาพี่กินไม่ได้มาได้เหรอลูกหนูฝันเหรอ
พี่ไปโรงเรียนอยู่ลูก
พรุ่งนี้พี่มาเล่นด้วยลูกพรุ่งนี้วันเสาร์ โอ้ลูกปีแถวเขาเนี่ยลืมตัวละ ที่โทรทัศน์ นี่ บอกแม่อยู่เลย
มันเป็นอย่างไรบ่
เป็นแล้วเนาะ ฮะ ลุงปิดแล้วฮะฮะ
ยังลาเฮ้ยเลย เออ
เอาอีลุง
พี่ตื่นแล้ว พี่จะเอามาหม่ำอยู่บ่ลูก ฮะมาไหม ฮะ ลุกขึ้นมาเล่นกับน้องหน่อยเร็วน้องไม่มีเพื่อนเร็ว
จุ๊บพี่ก่อนพี่ไม่พี่งอนน้องไม่จุ๊บพี่นะจุ๊บพี่ก่อนเร็วๆจุ๊บพี่ก่อน ปิดไว้ค่ะอย่าโซค่ะ อ่ะเจียวจุ๊บพี่เลยนะลูก วันนี้น้องว่าจุ๊บพี่พี่ว่าทำไมน้องไม่จุ๊บเอาจุ๊บพี่ก่อนเร็วๆจุ๊บพี่ จุ๊บ
ฮะ
นี่บอกหลาจุ๊บพี่ เห็นว่าพี่ยิ้มเดียวนะ บอกหลาว่าจุ๊บพี่เอาจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่
อืม
อย่าเขียนว่าน้องว่าจุ๊บ
ครับ
หยอกแค่กระเป็นมาหน่อยเลย เอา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  สวัสดีครับ แม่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  โตเกียวน่ารักจุ๊บพี่แล้วพี่ลิตาดีใจไหมคะน้องจุ๊บหน้านะ จุ๊บป้าหรือยังเกียวจุ๊บป้าหรือยัง
เจ้า
<laughs>
อันนี้บ้านของหนู
เอา อะไรล่ะลูก
บ้านรักษาพ่อหนู
โอเคค่ะ ยิ้มตามโตเกียวจุ๊บพี่ลิตา อ้วนอ้วน ยิ้มตาม FC เทาๆรู้เรื่องทุกอย่างแต่สร้างคำแม่พี่น้องโตเกียวของเจ้าเบิร์ดด้วยนะ จะจุ๊บลุงหรือยังครับ จะจุ๊บลุงหรือยัง มาจุ๊บปากมาจุ๊บปากก่อนมาจุ๊บปากก่อนเร็ว เกียวพี่ลิตารอให้เกียวจุ๊บแล้วน่ะ เกียว พี่ลิตาถามว่าทำไมเกียวไม่จุ๊บเลย โตเกียวอาบน้ำเสร็จแล้วนะลิตา พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าแล้วป้าจะพาไปจังหันไปวัด ไปทำบุญพรุ่งนี้ค่ะ เออหยุมป้า เกี่ยวอย่าเฮ็ดเบิงเบิง เบิงพี่น้องเบิง เจ้าเรากระลงเจ้าเรากระลอยกัดป่าบ้าน ตะอะตะเอ คนหล่อครับผม คิดติ๊กต่อมาลูก อะจึงมาคิดติ๊กต่อไปแล้วอะตึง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  นาริตาปิดเทอมค่ะน้องเปิดเทอมวันที่8 สิงหาค่ะ สวัสดีครับผม ผมชื่อว่าน้องเกียวครับผม ตึงตึงตึงตะละลิงตึงตึง ตึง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  อาเกียวสวัสดีครับ
บอกโตเจียว
สวัสดีครับลุงเอานมเผ็ดอะไรไหมลุง
บอกโตเจียว
อยากนมแล้ว
นมเลยตาบ่
บอกโตเจียวโอ้โหไอ้จานก็เตือนบ่
ครับผมตัวลูก
ไอ้จานก็เตือนไอ้จานโอ้ยใส่สุดงามเลยวะ ป้าไปเรียนห้องปะ ป้าไปเรียนปะ
ตึงตึงตึงตึ
ป้าไปเรียนปะ ป้าเรียนปะ
ง
มา
เอาอีหยังล่ะลูก
บ่เรียนบ่เรียน
อ่ะคืนนั่งคืนนั่งนั่งนั่ง
บ่เรียนบ่เรียนบ่เรียนบ่ บ่เรียนบ่เรียนบ่เรียน
ขวดไม่หรือขวดเก่า
บ่เรียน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 บ่เอ้ยน้ำบ่ล่าง
ขวดใหม่ จุ๊บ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 
น้ำบ่ล่างหอมแก้มไป
จุ๊บพี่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 
เอ้ยเอาอีกแล้วโอ้
อืม
น้ำบ่ล่าง น้ำบ่ล่างไม่น้ำลาย
เอาจุ๊บใหม่
ตาไหม ตามขึงแบบว่า
นี่จ้าหรือไหม
จุ๊บพี่น้องโอเค
นี่จ้า
อ่ะจุ๊บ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 
อันนี้เด้อมามัมเด้อ นี่ไงมามัมดูอ่ะลูกอ่ะนอนลงอ่ะนอนลงไหนของน้องไม่ใช่บัตร
ลุงเพื่อนนำเพื่อกันลุงมัม
ป้าจะเอาเป็ดนอนทำไมอ่ะ
จ้ะ อ้าวป้ายืมหน่อย
ใช้ของบังหลาตัวนี้บอกของหลา
อันนี้เป็ดหนู
เอ๊ะนี่บอกของหลา
ป้านี่เป็ดหนูอันนี้
เอ๊ะ
เออเออเออ
เป็ดหนู
แม่นบ่ล่ะลุงจะมาใส่
ส่งไว้หรอบ่
ส่งมาโหลด
ใส่เท่าไหร่นี่ใส่หกบ่
โอ้โอ้อันนั้นเขาต้องส่ง
มันน่าจะส่งไม่ได้แล้วบ่
เพิ่นเอาไปแล้วซุ่มเดี๋ยวหลังอ่ะ
อ่ะ รู้ที่ดีอยู่ลูก คือหอมคือมันดีแต่ว่าหอมหอมมันเลยเถอะ
โอ้ยนมแห้งเนาะ
อ่ะมันบักละ เออคือกินมันนะเออกินยังมันแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเอานอนเอานอนข้างกัน
เอาลูกเอาไปให้แน่เอาไปให้ อ่ะนอนข้างกันลูกนอนด้วยกันค่ะลูก
ไงนาริตาก็นอนหัวเป็ดนะลูกนะนอนตรงหัวเป็ดเออเอานอนด้วยกัน
โอเค
มากินมา
อุ้ย <laughs> FC ว่าทำไมน้องนี่ตาสวยจังเลยคะ
เอาวันนี้อ่ะ
เอาอีหยังล่ะลูกเอาเถอะนะ
ไหนได้เป็ด
เอาหมุนเป็นหมุนหมุน
เอาก็หนูก็หมุนที่ละลูก
หมุนน้ำกันที่เราลูก
หนูอยากเอาไว้ตรงนี้
เอาลูกเอาไว้ให้เถอะลูก
นี่ไงหนูเอาเป็ดน้อยไหมนี่
ไม่
เอาเดี๋ยวลุงดึงไปให้บ้าง ไปยกหัวเอาตากไป
โอ๊ย เกี่ยวลูกขึ้นลูกเข้าไปให้หมุนน้ำ ไป เอาไป
เอามาตรงนี้เอามาอ่ะเอาหมุนลูกอ่ะ เอาเนี่ยเอาเร็ว
ไม่จะเอาไว้ตรงนี้
เอาไว้ไหนเอาไว้ไหน ไว้ทั้งผ่านบ่
เอาไปนี่เพิ่นมาเอาเดี๋ยว
โตเกียวว่าไว้
ป้าซื้อให้พวกโตอยู่ลูก
เดี๋ยวจะซื้อไหมนี่โตเกียวเอาตัวนี้ลูกนี่โตเกียวเป็ดหน่อยนี่เออนี่เป็ดคือกันเอ้านี่กอดกอดเลย
อยากได้ จุ๊บเป็ดจุ๊บเป็ดครับ
ลูกหลานผู้น้อยเอาเป็ดหน่อยเด้อลูกเด้อเป็ดหน่อยเด้อเอากอดกินนมน้ำเร็วกอดนอนหางไปเด้อกินนมน้ำเร็ว มาเลยมาเลย เฮ้ย เอาเออกอดเลยกอดแข่งกันเลย ไงพี่เอากินนมน้ำลูกอ่ะ อันนี้อ่ะ พาหนุ่ม
เอา
กินหม่ำๆแล้ว
ไม่เอาเอาวันนี้
เออเอาเอาแต่แล้วก็นั่นไงมากินเร็ว
เออนอนลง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  เฮ็ดตับ
ห่อนปะ
เวลาเรียมแต่ห่อนอยู่
ห่อนปะเดี๋ยวต้องเปิดเลย กินลูกกินมาๆเนี่ยพี่ก็กินแล้วน้องกินแล้วแข่งกันใครจะหมดก่อนกันนะ
ที่ไรกันแล้ว
หลับเลยถ้าใครหลับ
หลับยังไม่แต่เขาจะตื่นมาค่ะ
ลุงให้กินเนื้อย่างเลยนะ <laughs> กินลูกกิน แข่งกันเร็ว ลุงนอนเป็นเพื่อนนะ
พี่ลิตาคะ อร่อยไหมคะ FC ว่าลิตาสวยจังเลย ลิตาสวยมากเลยค่ะ
พ่อมานอนตรงนี้
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลูก
พ่อมานอนตรงนี้
เดี๋ยวน้องกินนมเสร็จก่อน ลิตาขยับมาหาป้าลูกมา มาค่ะ
ไม่
มาลูกมาขยับมาหาป้าลูกมา
ตรงนี้มันนุ่มอ่ะ
อ๋อตรงกับป้าก็นุ่มเหมือนกันค่ะลูก
ทำไมตรงนี้มันไม่นุ่มตรงนี้ที่นอนมันนุ่ม
เหรอคะลูก
ดักไปหาพี่อะมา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 
หาพี่ลิตา หาพี่ลิตา คนยังข้างสวัสดีได้ดีนะ หัวซักลูกหัวซักหัวซัก เกียงแถๆได้หนิบ่ได้เท่าย่านไผได้หนิหน่อยเนี่ย น้องบอกว่าพี่ลิตามานอนกับป้า ลิตาคือเป็นสาวไทยลูกคือสวยไทยไหม ร้านขอเป็นสาวเป็นบาวเบอร์แล้วพี่ตะพูสวยอันนี้ก็รอ
ป้า
ป้าม <laughs> จะ เอาหัว หัว อะตบยุงยุงกัดตบยุงยังไงนะ ตบยุงยังไงนะ อ่ะพี่นมพี่เลยอ่ะพี่พี่พี่ อันนี้ของเกียวครับไม่ใช่ของพี่อันนี้ของเกียว สวัสดีครับ ผมชื่อว่าอะไรเนี่ย ไงท่านกันแล้วแม่นจ้าเป็นบาวแล้วโตเกียว จะเป็นบาวแต่ถึงมาเลยล่ะ เป็นบาวไว้ค่ะ เป็นบาวไว้ค่ะเรื่องนี้นะ เป็นบาวแล้วครับ อย่าเล่นนมลูกหยุดหยุดบ่เล่นบ่เล่นบ่เล่นอย่าเล่นนม
เริ่มหมดแล้ว
จะมาอยู่ซื่อๆแล้วเกี่ยวแล้ว เกียวรีบเดินใส่ชุดหมอลำน้อยเอฟซีป่ะ จุ๊บคุณไปจุ๊บเป็ด
ขอเล่นโลตับป้าหน่อย
ป้าไลฟ์สดอยู่ลูก
เครื่องนี้มี TikTok
นี่ป้าไลฟ์สดอยู่เครื่องนี้เนี่ย
iPad หนูเหรอลุงชาร์จแบตให้แล้วเอาไหม
ไปเอา iPad
เอาไหม iPad
ดูให้ไลฟ์สดหรอก
ป้าไลฟ์สดกับน้องอยู่ ไก่บักโจนเราก็หิวขอตาเสาเถอะวะ สวัสดีครับ ลุงมาแจมใส่ลุง
นี่ไหนล่ะ ไอ้ยัง
ไปร้านค่ะ
ป้าจ๋า
จ้าลูก
ป้าแอนล่ะ
ป้าแอนอาบน้ำอยู่ค่ะ
ก็ถือว่าแล้วป้าแอน หายไปไหนจ้ะ
ป้าแอนหายเลยเหรอ เด็กหญิงอะไรนะ
จ้ะ
เด็กหญิงอะไรนะ ทำไมสวยจังเลยคะลูก
นี่ จะมาดึงเอาใครเดินมาดึงเอาเดิน
ทำปากสวยๆค่ะ อะไรเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว เอา ไปเดินไปหาป้าคนให้แล้วมันร้องเพลงละคนนั้นร้องเพลง เออร้องเพลงความเต้นความละ ดูน้องร้องเพลง
โอ้ยร้องเพลงเทิงเดียวร้องเพลงเทิงฟาด
ให้ร้องเต้นเก่ง เออเก่งเนี่ย มาพาน้องร้องเพลงหน่อยพี่เร็ว
ไก่บักโจนเอา
เอา
ไก่บักโจน
เอาดึงใส่แล้วเว้ย เปิดถนนกวนเราแล้วดึงขาลงนะ
ใกล้แล้วก็
โอ้ไก่ออกจนไปแล้ว
ไก่บักโจนมันปลุกให้ตื่นแต่เช้า
ย่างลูกย่าง
กู
เอวเกิดมาแล้ว
ยังก็
เอวเกิดมาแล้ว
ตายกะตายโลดบ่ลูกบ่ลูกไม่ตา
เอามา
ตายกะตายโลด
เอวเกิดมาแล้ว
ยังก็เอาใกล้ยังก็ใกล้บ่จนยังก็
ใกล้
เอาไป
จอย
เนี่ย
บูเรือเพื่อจะกูกูก้ากูกูก้า
เออเกิดมาแล้ว
ตายกะตายโลด
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เออไปไหนเอาย่าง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 ไป ย่างไป ย่างไปจริงป่ะ ย่างไปเอวเกิดมาเร็ว
แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีขอบคุณดาว100ดวงด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องนาริตะกับน้องเกียวด้วยนะครับผม
ไปลูกไป
เอาปลาขับเรือตับค่ะ FC
FC ว่าขอหัวใจรัวๆไหม พี่แต่ขอหัวใจสีแดงๆให้นาริตะด้วยนะคะ
นี่ไงนี่ นี่ไงสีแดง
ขอบคุณค่ะคุณแม่อรไทย ขอบคุณนะคะ
หัวใจอีกแล้ว
หัวใจมาอีกแล้วขอบคุณค่ะ
ย่างหาลูกเร็ว ไป
วันนี้นาริตะจะไปไหนคะ
หัวใจรัวๆเลย
ขอบคุณหัวใจรัวๆสีชมพูสีแดงด้วยนะคะ
ในช่วงฟูมาแล้วมันไม่มีสีแดง นี่ไงสีแดงมา
หรอ
มาเร็วเร็วย่างมาเร็วเร็ว
แล้ว
ขอบคุณคะ
เดินมาเดิน่มาลุกขึ้นเอา ลุกขึ้นลุกขึ้น
มาอีกแล้วหัวใจสีแดงมาอีกแล้ว
ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว
ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวน้องเกียร์เร็ว
นี่ไงลูกหัวใจสีแดง
ลุกขึ้น
ไม่เห็นมีเลยไหน
ยืนดีๆ
โอ้
ย่างมาหาลูก
หัวใจสีแดงแดง
โอ้โอ้โอ้เก่งแต่ว่าโอ้ยเอาลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
ไม่เห็นมีเลย ฮะ แม่จ๋า
ลุกขึ้นเร็ว
แม่แพรมาดูหนูแล้ว
ไหนแม่แพรวอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ยบ้า
อะไรคะลูก
ป้าไม่รู้เรื่อง แม่เป็น FC หนูใจ
โอ้ป้าเป็น FC นาริตะนะคะเลิก
เว้ป้า
เอาโทรศัพท์ปากหักลงกระสั้น โอ้ยโทรศัพท์หัก
มาเร็วลุกขึ้นเร็วลูกเด้อ
ไก่บักโจน วันนี้กินข้าวกับอะไรคะ วันนี้กินข้าวกับอะไร วันนี้กินข้าวกับอะไรป้าทำไม่กิน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ